สวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะมาค่ะทุกคน มากินมาม่าด้วยกันนะคะ มาค่ะ กินมาม่าชมวิวเอ่อน้ำแข็งข้างนอกนะคะ มาค่ะทุกคนหืมกำลังร้อนๆเลยค่ะ อืม ใส่ไข่ด้วยนะคะ อืม อากาศข้างนอกหนาวมากค่ะ เลยค่ะ อืม มาเด้อค่ะทุกคน ใครอยากกินมาม่าก็มาค่ะ นี่ค่ะ ครึ่งหม้อเลยนะคะ ใครอยากกินก็มาค่ะ มากินมาม่าด้วยกัน มากินมาม่าชมวิวเอ่อน้ำแข็งนะคะทุกคน อืม อากาศวันนี้ก็เริ่มอุ่นขึ้นนะคะ แต่เขาบอกว่าวันนี้ฝนจะตกนะคะทุกคน ไม่รู้ฝนจะตกจริงหรือเปล่านะคะ ถ้าอากาศแบบนี้นะคะ แดดไม่เห็นมีเลยค่ะวันนี้ บ้านอยู่ติดกับถนนนะคะ เนี่ยค่ะหิมะเห็นไหมคะทุกคน น้ำแข็ง ลื่นมากค่ะ ลื่นมาก เดินอย่างเงี้ยต้องเหมือนกับ เอ่อ ต้องเดินช้าๆนะคะ กลัวลื่นค่ะ อืม คนขับผ่านไปผ่านมาเขาจะหาว่าเราทำอะไรนะคะ อืม อืม อร่อยค่ะ อืม ฝนเริ่มเอ่อ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะคะ ไปก่อนนะคะทุกคน